สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแมวมานั่งอยู่ในบ้านของแขกรับเชิญของป้าแมวนะคะ ซึ่งไกลถึง อูสเตอร์ จริงแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยป้าแมวเนี่ยมาเรียน paint หน้ากับแขกรับเชิญของป้าแมว แต่ว่าไหนๆมาแล้วเนี่ยก็มาสัมภาษณ์น้องเขาด้วยซะเลย เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจมาก สนใจยังไงนั้นไปติดตามกันเลย ป้าแมวจะ ขอเชิญน้องกวาง พรกมลกีเกอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกวางนะคะพรกมลกีเกอร์ค่ะ
งั้นก็คือขอให้แนะนำตัวเลยดีกว่า
เดี๋ยวกวางแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ชื่อพอชื่อจริงชื่อเดิมนะคะ ชื่อพรกมลผุยรอดค่ะ พอแต่งงานมาเลยใช้นามสกุลสามีเป็นพรกมลกีเกอร์ค่ะ กวางพื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้สิบปีแล้วนะคะ ประมาณนี้ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบ ค่ะ คือได้รู้จักกับแฟนตอนนั้นแฟนไปทำงานอยู่ที่เมืองไทยค่ะ ห้า ปี ก็เลยปีสุดท้ายที่แฟนทำงานเสร็จแล้วก็เลยเขาอยากจะกลับมาบ้านแล้วค่ะ หลังจากแต่งงานก็เลยย้ายมาอยู่ที่สวิตด้วยกันค่ะ มาปีแรกๆก็บอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่ยากสำหรับกวางนะคะ เพราะกวางเป็นคนที่ไม่เคยอยู่ไกลบ้าน ไม่เคยห่างไกลจากพ่อแม่เลย เพราะว่า
อืม
มันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เรา แต่งงานแล้วเราต้องมาอยู่แต่กับแฟน แล้วคิดดูว่ามันไม่ใช่ไกลแค่คนละจังหวัด แต่มันคือไกลคนละทวีป กวางบอกเลยว่าครั้งแรกที่กวางมาอยู่มันปรับตัวยากมากๆเพราะภาษากวางก็ไม่ได้เก่งมาใช่ไหมคะ
อืม
คือครั้งแรกๆคือกวางพูดภาษาไทยกันกับแฟนแต่พอมาอยู่ที่นี่แฟนกวางเขาหยุดที่จะพูดภาษาไทย
อื ม
มันก็เลยทำให้กวางยิ่งยากที่จะแบบว่าเราไปติดต่อสื่อสารกับคนอื่นมันมันก็ยาก ช่วงแรกๆท้อใจอยากจะกลับบ้าน เพราะว่าเราไม่รู้จักใครเลย
อืม
เรามาใหม่ๆเรามีแต่แค่แฟนเราคนเดียว งานก็ยังไม่ได้ทำภาษาเราก็ไม่ได้ อะไรเราก็ไม่รู้จัก เพราะว่าต้องบอกว่าที่บ้านกวางเลี้ยงมาแบบว่า แม้แต่ไปทำบัตรประชาชนจนเราอายุเป็นสาวแล้วพ่อกับแม่ก็ต้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าโอ้
อ๋อ
ฉันมานี่แล้วแฟนต้องออกไปทำงานทุกวัน
อ่า
กวางก็ต้องอยู่แต่บ้าน ไม่เคยออกจากบ้านเลยนะคะสมัยก่อน เพราะเคยไปที่แบบจะลองเดินทางไปเองแล้วไปถามเขาเป็นภาษาอังกฤษ สมัยก่อนคนที่นี่เขาก็ไม่ได้พูดอังกฤษกันได้ทุกคนไงคะ
อืมเมื่อสิบปีที่แล้วเนาะ
พอใช่พอทีนี้พอไปถามเขา เขาไม่สามารถที่จะเข้าใจเรา แล้วเขาตอบเราไม่ได้มันเลยทำให้กวางเนี่ยค่ะ ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วพอมาตอนหลังมันก็เลยทำให้กวางเหมือนกับว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาตัวเราเองแล้วสิ
อืม
เพราะว่าเราตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่นี่แล้ว เราจะใช้ชีวิตที่อยู่ที่นี่แล้วก็เลยไปโรงเรียนภาษาเยอรมันนะคะอืม
อืม
ก็เลยได้เริ่มเริ่มมีพื้นฐานเยอรมันเพิ่มขึ้น แต่ว่า แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนด้วยเพราะว่าแฟนหยุดพูดภาษาไทยเลยแล้วเขาก็มาใช้ภาษาอังกฤษกับกวางแทนมันก็เลยทำให้กวางภาษาก็เลยพัฒนาขึ้นก็เลยเริ่มมั่นใจออกไปติดต่อสื่อสารได้แล้วก็มาดีตรงที่ว่ากวางเหมือนเป็นโอกาสที่ดีอะค่ะได้มารู้จักกับพี่นวลละออเนาะที่เป็นเจ้าของสปาที่ในซูริกอะค่ะเขาก็เลยให้โอกาสกวางได้ไปฝึกฝนที่จะไปทำงานกับเขาถึงตอนนั้นคือบอกเลยนะว่าเรื่องสปาเนี่ยกวางไม่ได้มีความรู้แล้วก็ไม่ได้เป็นมาเลยอะค่ะเพราะว่ากวางเรียนจบการโรงแรมมา
อืม
ก็เลยบอกเขาว่าโอเคกวางกวางพร้อมที่จะเรียนรู้ได้เพราะว่าเรามาอยู่ตรงจุดเนี้ยเรามีความรู้สึกว่างานอะไรก็ได้อะเราอยากจะทำเพราะเราไม่อยากจะอยู่แค่อยู่ที่บ้านรอสามีกลับมาแล้วเราเหมือนกับว่าเราเหมือนเราไร้คุณค่าจังเลยอะที่เป็นผู้หญิงแค่แบบว่าต้องรอสามีกลับมาบ้านหรออะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเราก็มีศักยภาพนะเราอยากจะออกไปทำงานอะไรได้บ้างเงี้ยค่ะจนมีงานเนี้ยเข้ามาว่า
อืมอืมอืม
แรกๆยอมรับว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พอพูดถึงว่างานนวดเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เหนื่อยอะแล้วมันแล้วเราก็ไม่ได้จบด้านเนี้ยมาเราจะทำได้เหรอแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเรียนรู้ได้สิกวางก็เลยไปเริ่มแต่กระทั่งแบบว่ายกน้ำล้างเท้าแขกอะค่ะเออแค่ขนาดนั้นเราก็แบบโอเคไม่เป็นไรแค่ได้ยกน้ำล้างเท้าแขกเรายังนวดไม่เป็นเรายังอะไรไม่เป็นก็ไม่เป็นไรขอแค่ให้เราได้ไปเรียนรู้งานก็พออะไรเงี้ยค่ะก็เลย
นะ อืมอืม อืม อืมอืม
ก็เหมือนได้ฝึกเรื่อยๆแล้วกวางโชคดีตรงที่ว่าพี่นวลเขาให้โอกาสมากๆจากที่เราไม่เป็นเขาก็สอนทุกอย่างแม้แต่กระทั่งทำเล็บตอนนี้ก็เลยบอกเลยว่ากวางก็แบบได้ความรู้เยอะแล้วก็ไปเรียนกลับไปเรียนที่วัดโพเพิ่มอืม
อืม อ๋ออืมอืม
ก็เลยเนี่ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าเนี่ยได้มาทำงานนะแต่พอทำงานไปสักพัก สามปีเนาะได้ทำงานเราก็เลยปล่อยให้มามีน้องมีลูกใช่ค่ะพอมามีลูกทีนี้
มีลูก อ่า
การเป็นอยู่ที่นี่มันก็จะยากนิดหนึ่งตรงที่มันก็ไม่เหมือนเมืองไทยที่เราจะมีพ่อแม่พี่น้องมาช่วยเลี้ยงดูอันนี้เราคนเดียวทุกอย่างแฟนก็ไปต้องไปทำงานเราก็จะต้องแบบออกไปทำงานเหมือนกันตอนนั้นกวางก็ไปทำงานจนกระทั่งหกเจ็ดเดือนนะคะแล้วกวางก็
พ่อแม่มาเลี้ยงใช่ อ่า อ๋อ
หยุดทำงานพอหยุดทำงานพอตอนช่วงคลอดก็ทำเรื่องให้แม่มาช่วยเลี้ยง
อือหือ อือหือ
สามเดือนเพราะเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่แบบการมีลูกทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นแฟนกวางทำงานหนักมากไปแต่เช้าแล้วมืดกลับมาก็คือไม่เคยมีเวลาเจอกันขนาดลูกตัวเล็กๆก็คือเขาออกไปจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงกลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มช่วงนั้นคือมีปัญหามากตรงที่
อ่าฮะ
เขากับลูกคนโตเนี่ยนะคะแทบจะ
ไม่ได้เจอหน้ากันเลย
ไม่ได้เจอหน้ากันเลย
อ่า
แล้วปัญหาก็คือว่าลูกชายคนโตของกวางนะคะช่วงแรกตอนนั้นภาษาเยอรมันอะแทบไม่ได้เลยเพราะว่า
อื ม
ชีวิตประจำวันเขาจะอยู่กับกวางตลอดเวลาอืมแล้ว กวางก็ไปทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อก่อนเคยที่จะกลับไปทำแล้วค่าจ้างเลี้ยงลูกมันแพงมาก
ใช่ อาจจะไม่คุ้ม
ใช่มันมันมีความรู้สึกว่า
กับรายได้ที่มี
เหมือนกวางไปทำงานได้เงินเดือนอีกครึ่งหนึ่งคือให้ค่าจ้างเขาแล้วตัวเองได้แค่ครึ่งเดียวเลยก็แบบว่าแฟนก็ถามเธอไม่เหนื่อยเหรอใจจริงๆเราก็เหนื่อยแต่มันมีความรู้สึกว่าในบางครั้งเราอยากจะออกไปออกไปทำงานบ้างเพราะเราคนเดียวกับลูกตลอดเวลาในบางครั้งเราก็ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่พอเราได้ออกไปทำงานเหนื่อยก็จริงแต่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราได้
อือฮึ อ่า
ได้โล่งๆอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไทยอาจจะไม่เข้าใจเพราะในบางครั้งมีมีญาติพี่น้องได้ช่วยใช่ไหมแต่ที่นี่เหมือนกับเราคนเดียวทุกอย่างที่เราจะต้องถ้าเราออกไปทำงานข้างนอกได้เรากลับมางานบ้านทุกอย่างหรืออะไรทุกอย่างเราก็ต้องรับผิดชอบได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่า
อีกแบบหนึ่ง อืม อืมฮึ ใช่
เราเป็นคนขอแฟนออกไปทำงานเองด้วยถ้าเกิดเรากลับมาแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้เราก็ทำไม่ได้อะเราก็ดูแลลูกไม่ได้อะงานบ้านเราก็เหนื่อยอะแฟนก็จะบอกว่า ไม่ต้องไปทำแล้วนะเธอก็อยู่บ้านไปเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่ากวาง
อืม
ไม่ได้ชมหรืออันนี้ตัวเองนะไม่ความรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นกว่าตอนอยู่เมืองไทยมากๆเราเป็นผู้ใหญ่ได้ขึ้นกว่าตอนที่อยู่เมืองไทยมากๆเพราะอยู่เมืองไทยคือเรามีแต่พ่อแม่พี่น้องที่แบบว่าคอยแบบช่วยเราแต่พอมาอยู่ที่นี่จริงๆแล้วแม้แต่กระทั่งกวางไปติดต่อที่อำเภออะไรเงี้ยนะคะจากที่เราก็พูดภาษาไม่เป็นกวางไปติดต่ออำเภอเพื่อที่จะทำบัตรประชาชนเองทำเอกสารอะไรเองเชิญแม่มาเองทุกอย่างเพราะว่าแรกๆถามว่าโกรธแฟนไหมค่ะลูกแป๊บนึง
อืมอืม ช่วย อ่า ค่ะลูกค่ะแม่ก่อน
ก็เหมือนนะคะตอนแรกๆที่กวางไม่ได้ภาษาเลยแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณแฟนด้วยนะที่ทำให้กวางเหมือนกับเก่งขึ้นในหลายด้านมั่นใจตัวเองในหลายด้านเพราะว่าแฟนบอกว่าในบางครั้งอ่ะตอนแรกกวางน้อยใจว่าทำไมถึงไม่พากวางไปติดต่อเอกสารที่อำเภอเลยเพราะว่ากวางก็ไม่ได้เก่งภาษากวางไปพูดกับเขาก็ไม่รู้เรื่อง พากวางไปซื้อตั๋วรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะสอนแค่ครั้งเดียวแล้วกวางจะต้องจำเองเนาะแล้วทีนี้กวางก็เลยโกรธเขาว่าทำไมไม่เคยไปรับไม่เคยไปส่งแล้วก็ไม่สอนอะไรให้มันแบบว่าบ่อยๆไม่พาฉันไปทำเลยเขาก็เลยพูดกลับมาว่าคนเราอ่ะมันจะไม่ได้อยู่ด้วยกันไปตลอดทั้งชีวิตถ้าวันไหนวันหนึ่งที่เขาเป็นอะไรไปก่อนกวางแล้วกวางจะมีการดำเนินชีวิตอยู่ที่เนี่ยยังไง
อืมฮึ
ก็เลยต้องขอบคุณเขาที่มันทำให้กวางรู้สึกว่าเออกวางทำอะไรเองได้ทุกอย่างอืม
อืมฮึ
ใช่เพราะว่าหลายๆคนที่กวางได้รู้จักใช่ไหมคะบางคนยังบอกว่าเขายังซื้อตั๋วเองไม่เป็นเลยเขายังไปติดต่อเอกสารเองอะไรไม่ได้เลยเหมือนตอนที่กวางท้องแล้วกวางก็ทำเรื่องเชิญแม่มาที่เนี่ยกวางก็ไปเดินเอกสารเองทุกอย่างมีหน้าที่แค่เอาเอกสารมาให้แฟนกวางเซ็นถ้าตอนนั้นกวางต้องรอแต่แฟนกวางก็คงจะแบบมันก็นานเพราะเขาก็งานของเขาก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องแบบว่ามันเลยทำให้กวางเหมือนกับว่าเฮ้ยพอเรามาต่างวัฒนธรรมอ่ะมันเลยทำให้เราเหมือนกับว่าเราต้องโตขึ้นนะเราก็ทำอะไรเองได้หลายๆอย่างก็ขอบคุณเขาจากเหมือนกับเราที่เคยมี
อืม อืมฮึ อ่า อ่า ใช่ จะน้อยใจ
ใช่เราน้อยใจ
เป็นเหมือนกัน
เพราะว่าแบบว่าอยู่ไทยนะฉันพ่อกับแม่ก็พาฉันไปทำทุกอย่างทำไมมาอยู่นี่ฉันตัวคนเดียวญาติพี่น้องก็ไม่มีมีแต่เธอทำไมเธอยังปล่อยให้ฉันทำเองเออพอมารู้เหตุผลของเขามันเลยทำให้เราเออจริงด้วยอ่ะจริงเลยอ่ะ
เออ อื ม จริงพอหลังจากนั้นไปอ่ะเราจะรู้เลยว่าเออ
ใช่เราชอบมากเวลาแบบเราจะไปไหนเราก็ทำอะไรของเราเองได้ซื้อตั๋วไปนู่นไปนี่เองได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องรอแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันเป็นความดี ใช่มันก็เลยทำให้เรามั่นใจ
เออมั่นใจขึ้นแล้วก็ภูมิใจว่าเออนะเราก็เอาตัวเองรอดได้อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอื
ใช่ไหมอื
ม
ม เอาละเสร็จไปแล้ว
ใช่อือฮึ
หนึ่งงานประจ
มีงานประจำที่ได้ทำค่ะจนทุกวันนี้ก็ยังทำนะคะต้องบอกว่าท้องสองครั้งหยุดงานสองครั้งครั้งละสองสามปีแล้วก็กลับมาทำใหม่ใช่อืมก็คือว่าบอกเลยว่าเป็นงานที่ก็ให้รายได้ดีนะเพราะกวางตอนนั้นตอนยิ่งไม่มีลูกเราทำได้เยอะใช่ไหมคะรายได้กวางก็
ำก็มาทำใหม่ อ่า อือฮึ
ก็ได้จากตรงเนี้ยเยอะแค่เราไม่ดูถูกงานแค่เรานะแบบว่าไม่เลือกงานนะคะงานที่นี่ถ้าอะไรที่มันเป็นงานที่สุจริต
จริตอือฮึ
เราทำเถอะเพราะว่า กวางคิดว่าเหมือนกับเราก็มีศักยภาพในตัวเองอะการที่เราหาเงินแล้วมันสามารถเป็นเงินที่เป็นของเราเองเราใช้เรารู้สึกเราภูมิใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปให้พ่อให้แม่เราหรือใครอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกสบายใจกว่าจริงอยู่ที่แฟนเราเขาให้เขาไม่เคยพูดแต่เราก็เห็นอยู่ว่าเราอยู่ที่เนี่ยเนาะค่าใช้จ่ายมันทุกอย่างเลยอะค่ะไม่ไม่ใช่บางคนเขามีความรู้สึกว่า
อือฮึ อืม
หูยได้แฟนฝรั่งนะน่าจะรวยน่าจะแบบมีสบายไม่จำเป็นที่จะต้องไปขวนขวายทำงานหรอกแต่คุณต้องมาอยู่เอง
อืม
เขาก็ทำงานหาเช้ากินค่ำเหมือนเรานี่แหละเพียงแค่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าง
ใช่
ที่นี่ความเป็นอยู่หรืออะไรที่มันแบบว่ามันอาจจะมีดีกว่าตรงบ้านเราบ้างเลยเนาะบ้านเรามันก็เออยังไม่ได้มีเขาเรียกว่าสวัสดิการหรือว่าอะไรดีๆเท่าที่นี่เนาะแต่ถ้าเราหาได้อีกคนหนึ่งล่ะมันก็ไม่ดีกว่าหรอเออใช่ไหมเนี่ยแหละค่ะ
มันก็ดีกว่าใช่ แล้วหนึ่งอย่างนะนอกจากเรื่องเงินนะพี่จะบอกว่าความภูมิใจในตัวเองนั่นแหละ
ใช่ มันภูมิใจมาก
มันสำคัญมาก
แล้วเวลาที่เราส่งเงินกลับบ้านเราก็รู้สึกว่านี่เป็นเงินเราเองนะเราทำงานเองนะเราไม่ได้แบบว่าขอจากแฟนเราเพราะเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยแฟนเราไหนจ่ายค่าบ้านค่ารถไหนจะค่าลูกค่าประกันอะไรจิปาถะเลยอะทั้งที่แบบเราทำงานมาเราก็ไม่ได้มาช่วยเขาเยอะเลยนะแต่เราเอาเงินตรงเนี้ยแหละก็คือไปช่วยที่บ้านเราเพราะว่าต้องบอกว่าต้องขอบคุณแฟนที่แรกๆต้องบอกเลยนะกวางมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะคะตรงที่ว่าเขาก็งงว่ากวางไปทำงานเหนื่อย
อืม อือฮึอือฮึ
เหนื่อยมากเลยนะกวางทำงานเหนื่อยทำไมกวางไม่ไม่รู้จักเก็บเงินไว้เองล่ะเพราะว่าเขาที่นี่วัฒนวัฒนธรรมเขาเนาะเขาไม่ได้แบบว่าส่งเสียพ่อแม่เขาไงกวางก็เลยพูดให้เขาฟังว่า
อืมอืมอืม ใช่ ต้องส่งพ่อแม่ใช่
วัฒนธรรมไทยอ่ะมันแตกต่างกันแรกๆก็จะเป็นปัญหาใหญ่นิดนึงเพราะเขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยได้ให้ไงจนมาตอนนี้ก็คือเขาก็เข้าใจในบางครั้งเราก็ต้องพูดคุยอย่าบางทีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปโกรธไปงอนเขาเพราะเรามัน
ใช่
โตมามันไม่เหมือนกันอืมใช่
มันไม่เหมือนกัน แต่ละคนนะก็มีเหตุผล
ใช่มันมีเหตุผลของเขาใช่ใช่
ของเขาเนาะ แต่ก็คือว่าอธิบายคุยกันได้เรื่องคุยในเรื่องพี่เห็นว่าสำคัญมาก
อืมอืมอืมใช่ จริงนะเพราะเมื่อก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่อะไรก็เก็บเงียบเก็บเงียบแล้วเราไม่พูดเราก็คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจแต่คือจริงๆเราเขาก็ไม่ได้เข้าใจนะถ้าเกิดเราไม่พูดเขาไม่เข้าใจเลยแล้วในบางครั้งอ่ะเราอะคิดไปเองในบางทีเขาก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นอืมการพูดคุยกันอ่ะสมัยก่อนก็เป็นคนที่ไม่กล้าที่จะพูดอะไรเลยแต่พอเรามาได้เปิดใจที่จะพูดอ่ะมันทำให้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันดีกว่าแล้วเราเข้าใจกันได้ดีกว่า
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ใช่ ใช่เนาะ
อืมจริง
อ่า ต่อไปเท่าที่พี่นะพี่เนี่ยนะ
อือฮึ
ป้าบางพี่บางไม่เป็นไร
<chuckles>
ก็คือรู้จักกับน้องกวางเนี่ยมาได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนาะ
อืม
ก็คือน้องก็เป็นของสมาชิกของสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยด้วย จากการที่ครั้งแรกเนี่ยก็คือเขียนเรียงความเข้าประกวด ในโครงการวันแม่ในปี สองพันสิบหก แล้วน้องเขาก็ได้รางวัล
ค่ะ
ก็นัดกันไปรับรางวัลที่สถานทูตเนาะในงานเทศกาล ไทยที่สถานทูตก็รู้จักครั้งแรกแล้วน้องเขาก็เป็นสมาชิกตั้งแต่นั้น
อืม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 
ในความที่ ติดต่อกันเนี่ยก็จะได้เห็นเนาะหนึ่งนะน้องเขาเป็นคนที่มีน้ำใจนะมีเป็นจิตอาสามาช่วยงานสมาคมหญิงไทยนะ ในวันครอบครัวเนี่ยทุกปีในเรื่องของการเพ้นหน้าให้เด็กๆมาสร้างสีสันนี่เป็นจิตอาสานะไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องอะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็ช่วยกัน
อืม
ประมาณนั้นนะก็เลยนี่แหละวันนี้ป้าแมวก็เลยมาเรียนกับเขา
อืม
ก็เลยอยากจะรู้ว่าน้องจริงๆไม่ใช่ว่าทำแค่เป็นงานประจำเป็นที่ร้านนวดอย่างเดียวนะ
อืม
ทำทั้ง เพ้นหน้าเดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังว่า ไปเรียนเพ้นหน้าเนี่ยด้วยอะไรยังไงนะเสร็จแล้วนะก็มีไปรำไทยด้วยนะ
อ่า ใช่
แกะสลักด้วยนะ แล้วก็อะไรอีกรำไทยแกะสลักเพ้นหน้านวดอ้าวไปขายของออนไลน์
ขายของออนไลน์ใช่ทำเยอะบางทีตัวเองลืมเหมือนกันเนี่ย
ผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้หน้าสวยๆขนาดนี้เนี่ยไปเอาแรงมาจากไหนลูกอีกสองคน
อืม ขั้นที่สอง
ครอบครัวอุ้ยบ้านหลังหลังหลายชั้นอยู่นะต้องทำความสะอาดเนี่ยป้าคงแย่นี่นี่ลูกเต้าเขาก็ไม่มีนะ แต่ก็คือไม่ได้ทำคือแค่ทำงานบ้านดูแลครอบครัวแล้วก็ทำงานประจำอันหนึ่งจีอันนิดนึงนี่ก็ยังรู้สึกว่าตายและชีวิตอะไรมันจะขนาดนี้เนี่ยเห็นน้องเขาแล้วนี่โอ้นับถือ
อันนี้ ขอบคุณค่ะ
ก็เลยว่าเล่าให้ฟังนิดนึงเอาเรื่องเรื่องเพ้นหน้าก่อนดีกว่าที่ป้าแมวมาเรียนด้วยเนี่ย
อืม อืมไหนเพนหน้ามาโชว์สิคะเพนหน้าอย่างนี้เลยนี่เลยค่ะเป็นเอลซ่า
นึกยังไง นี่ เห็นไหมมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นนางแบบน้อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
มีนางแบบ ประจำด้วย
ต้องบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นของการได้มาเรียนเพนหน้าใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าลูกๆเลยจุดประสงค์เลยก็คือแบบว่าที่นี่เนาะที่นี่เขานิยมมากเลยเด็กๆที่จะไปแบบว่าเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคนมา paint หน้าให้ฟรีแล้วก็จะต้องมีการต่อแถวเข้าคิวกัน
อ่าฮะ
แล้ววันนั้นนะคะประเด็นที่จุดประกายให้กวางเลยคิดที่จะไปเรียนเองเพราะว่ามันเกิดตรงที่ว่ามีชาวต่างชาติที่เขาไม่ใช่คนสวิตนะคะเขา ทุกคนอ่ะก็ยืนต่อแถวกันอยู่แล้วทีนี้คิวของลูกกวางอ่ะมันก็จะนานหน่อยเด็กเขาจะไม่สามารถมีความอดทนที่จะยืนรอได้หรอกกวางก็เลยให้ลูกกับกวางไปเล่นแล้วกวางอ่ะมายืนต่อแถวแทนลูกแล้วพอถึงคิวของลูกกวางแล้วนะคะฝรั่งคู่แม่ลูกเนี่ยแหละไม่รู้มาจากไหนปุ๊บแซงคิวไปเลยค่ะมันก็เลยทำให้กวางเกิดประเด็นมีปัญหากันนิดหน่อยทั้งที่เราตัวเองก็ไม่ภาษาก็ไม่เก่งนะแต่พอเรื่องลูกขึ้นมาปุ๊บวิญญาณความเป็นแม่มันก็ขึ้นมาเลยปกป้องสิทธิ์ของลูกใช่จากเมื่อก่อนเป็นคนที่เออไม่เป็นไรยอมอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะเพราะเรามายืนรอคิวอ่ะคนอื่นเขาก็ต่อคิวแต่คุณมาถึงคุณไม่ต่อคิวคุณจะมาแซงแบบนี้ไม่ได้ก็เลยเถียงจนเอาชนะ
อืม น่าดู อ่า
แล้วพอลูกได้แต่งเสร็จก็เลยมีความคิดในใจว่าเออถ้าเกิดดูดิเด็กเขาให้ความสนใจมาต่อแถวแต่งหน้าเยอะขนาดเนี้ยเราไปเรียนแต่งหน้าบ้างดีกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดที่ว่าจะเอามาทำเพื่อหารายได้เลยนะคะ
เออเออ อ่าฮะอ่าฮะ
คิดแค่ว่าอยากจะมาแต่งหน้าให้ลูกเพราะลูกชอบ paint หน้าไงเราเวลาลูกอยาก paint เหรอเออโอเคแม่ทำได้เดี๋ยวแม่ paint เลยจริงๆแล้วลึกๆคือกวางเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วกวางเป็นคนชอบวาดรูปอือฮึก็เลยว่าเออ paint หน้าเดี๋ยวมา paint ให้ลูกก็ได้ลูกจะได้ไม่ต้องไปต่อแถวกับใครเนาะเดี๋ยวพอถึงเวลาเรา
อ่าฮะ
paint ของลูกเราไปเองได้เลยแต่ทีนี้พอไปพอมา paint ไป paint มามันดันกลับมาต่อยอดให้กวางได้เป็นอีกอาชีพหนึ่งอะค่ะซึ่งก็จะมีแบบว่า
อืม
มีงานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาจ้างให้กวางไปแต่งกวางก็เลยได้รายได้ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นอืมนี่ก็คือจุดอีกหนึ่งว่าเฮ้ยจากที่เราคิดว่าจะแต่งให้แค่ลูกกลับกลายเป็นการมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กวางอีกด้วยอีกหนึ่งอาชีพ
อ่า นะจบไปแล้วอาชีพที่สอง เพ้นท์หน้าเด็กๆ
เยอะเยอะเหลือเกิน
ต่อไปอันที่สาม รำไทย
อือฮึใช่ค่ะรำไทยอืม
ใช่ไหมรำไทยอ่าหนูไปเรียน มาจากไหนหรือว่ายังไงเล่าให้ฟังนิดนึงเพราะว่าอาจจะ
รำไทยนี่นะคะต้องบอกว่า กวางแค่มีพื้นฐานจากตอนประถมเนาะที่เราเรียนพื้นฐานกันอะไรเงี้ยแต่กวางอะเป็นเด็กดนตรีไทยอะมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วค่ะมันก็เลยเหมือนกับเราชอบที่จะแบบว่าอะไรแบบนี้แต่ตอนนั้นที่ได้ไปเริ่มแรกเลยที่ได้มารำที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเพราะว่าได้ไปรู้จักกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยแหละค่ะเขาถามกวางกวางสนใจอยากจะไปรำไหมพอดีตอนนั้นเขาจะมีเป็นงานเหมือนการกุศลที่ขายบัตรเพื่อที่จะเอาเงินตรงเนี้ยนะคะไปช่วยเด็กทางภาคเหนือของเรา
อ่า อือฮึ อืม
แล้วกวางรู้สึกว่าเฮ้ยดีสิกวางก็คือแบบเราชอบอะอยากอยากจะไปรำด้วยแล้วก็อยากจะไปช่วยเหมือนเราเฮ้ยอย่างน้อยเราถ้าเราไม่ได้มีทุนเงินของเราใช่ไหมเราเอาตัวเองไปช่วยได้เราก็อยากไปเออก็ยังดีอะไรเงี้ยกวางก็เลยไปซ้อมรำแล้วได้ไปเจอกับครูคนนี้นะคะต้องบอกว่าครูเขาจบมาจากทางแบบนาฏศิลป์จริงๆอะค่ะอืมครูเขาแบบเก่งมากเขาก็สอนเขาตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากครูเขาก็เหมือนจะออกงานบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะออกเป็นงานช่วยอะไรแบบเนี้ยกวางก็เลยได้ไปฝึกกับเขา
อือฮึ ก็ยังดีใช่ อือฮึอือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
ต้องบอกว่าพูดถึงกวางต้องรู้สึกว่าดีใจนะถ้ากวางอยู่เมืองไทยกวางคงไม่ได้มีโอกาสได้ทำนะเพราะมันน้อยครั้งที่เราจะได้มีโอกาสออกไปรำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อือฮึ อือฮึ
แต่มาอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับเฮ้ยมันมีโอกาสที่ทำให้เราได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อือฮึ
แล้วกวางมีความรู้สึกว่าอะไรที่โชว์ในความเป็นไทยกวางรู้สึกกวางภูมิใจแล้วก็อยากจะทำอืมอย่างน้อยก็แบบเฮ้ยเราได้โชว์ความเป็นไทยๆของเราที่แบบเฮ้ยมันมีอะไรต้องสวยงามต้องเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า ใช่ อือแล้วกวางใช้เวลาเรียนเยอะไหมคือหนึ่งอย่างเดี๋ยวก่อนพี่ต้องบอกพี่ว่าการที่เรารู้จักกับคนเนี่ยเป็นการ connection ที่ทำให้เราเอ้ยมีตรงนี้มีตรงนั้นว่าเราสามารถที่ไปตรงนั้นได้การที่เราอยู่แต่ในบ้านหรือว่า
อืม อืม เออจริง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 
รู้จักกันคมกลุ่มเล็กๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้
อืมอืม
ไม่ได้ทำให้เราออกไปเยอะใช่ไหมอย่างเคสอย่างไรนี้ก็คือกวางรู้จักกับเพื่อน
ใช่ใช่ อือหือ
ซึ่งเพื่อนก็คือมาถามว่าสนใจไหมแล้วก็ถึงจะพาไปรู้จัก
ใช่ ใช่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 ค่ะ
กับในสิ่งที่เราสนใจไปเรียนหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 จริงกวางว่ามันสำคัญนะการที่เราจะต้องไปรู้จักติดต่อกับคนอื่นบ้างอะ
อืมฮึอืม ม
มันทำให้เราเหมือนกับได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆได้รู้จักกับอะไรหลายๆอย่างที่เราบางในบางครั้งมันก็มีโอกาสอะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถที่จะไปร่วมแล้วก็ไปทำได้ถ้าเราเหมือนกับว่าเราอยู่แค่คนเดียวเราเอาแค่ครอบครัวฉันไม่สนใจใครฉันไม่อยากมีกับใครอันนั้นมันก็มันก็เป็นความสุขอีกคนนึงมันก็แล้วแต่ความชอบของคนแต่ถ้าคือในมุมมองของกวางเราความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มาอยู่ถึงตรงจุดเนี้ยแล้วเราได้ทำอะไรสักอย่างที่มันแบบว่าเฮ้ยเราก็สร้างคุณค่าอะไรได้เพิ่มขึ้นนะทำไมเราจะไม่ทำเหมือนกับ
อืมอืม ก็แล้วแต่อืม
ในบางอย่างเราก็ไม่ต้องเก่งทั้งหมดหรอกแต่เราอะสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะไปทำได้ไงเหมือนอย่าง
ใช่
paint หน้าอย่างเงี้ยกวางชอบพวกวาดรูปพวกศิลปะมาแต่กวางก็ไม่ได้วาดเก่งขนาดแบบโอ้โหมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เรียนรู้ได้เหมือนอย่างรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มายายยาย
อ่าฮะ
มันมีความรู้สึกว่า
แกะให้ คุณแม่คุยอยู่ยายแกะให้ไหม
ถ้าเราอยู่เมืองไทยอะเราไม่มีโอกาสได้ทำอะแต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยได้ออกไปโชว์ฝรั่งอะให้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันน่าภูมิใจนะเอาความสวยงามของไทยๆแบบเนี้ยไปโชว์เขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แม่คุยอยู่แล้วยายแกะให้แล้ว แกะแล้วรูปอะไรอ่ะ อะไรไหนบอกยายสิ
อื
ไหนยายมา
อืม
ม
บอกยายสิ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยในเมื่อมีโอกาสได้ทำเราก็ทำดีเราก็
ดูยายทำหัวใจ
มันก็ไม่ได้ยากที่เราจะเรียนรู้นะอืม
รูปหัวใจ
ใช่นะ
ใช่ใช่
หัวใจ
เออ
อืม
แล้วเราก็นะเวลาเราไป
หัวใจเงิน
อันนี้ไปรำเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของโชว์วัฒนธรรมเรา
มามานี่มาให้ยายดูหน่อยสิ
ใช่
แล้วก็มีอะไรได้เสริมถูกไหม
รูปหัวใจ
ถูกค่ะใช่
อ่า
จากตอนแรกที่ว่าไปรำแค่ช่วยช่วยเขาใช่ไหมคะ
อ่า
จนมีงานแบบว่างานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็มาติดต่อมาจ้างกลุ่มอย่างพวกกวางเงี้ยไปรำแล้วก็มีงานแต่งแล้วก็ไปรำอวยพรให้เพื่อนให้เป็นของขวัญเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปได้ด้วยอืมแล้วก็รำที่เนี่ยคือแบบชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจนะเขาชอบมากก็เห็นเราใส่ชุดไทยนี่จะขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยดูดิอย่างน้อยเราก็ได้แบบเหมือนกับเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะแต่พอมาอยู่ตรงจุดเนี้ยแล้วทำไมมันเหมือนกับเฮ้ยเราทำอะไรได้ต้องหลายอย่างอะเราก็ดูเหมือนกับมีคุณค่าขึ้นมาเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
มาติดต่ออ่า อื ม อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่นะ เนอะ เออมาค้นพบตัวเองในสวิสนะ
ใช่ <laughs> ได้ทำอะไรที่แบบเออยังนึกในใจว่าอยู่ไทยคงไม่ได้ทำเราจะมีโอกาสที่ไหนไปทำอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
เออ เห็นไหมอ่ะเนี่ยต่อไปแล้วสามแล้วนะ
อืม สามแล้วสาม
อ่ะสี่สี่สี่แกะสลักอันนี้เนี่ยโอ้ย
แกะสลักอ๋อ อันนี้แบบว่าเพิ่งได้ไปเรียนมาสดๆร้อนๆกับสมาคมหญิงไทยนี่แหละค่ะต้องขอบคุณมากๆทำให้กวางได้มาต่อยอดเพราะว่ามีเพื่อนทำร้านอาหารใช่ไหมคะ
อือหือ
แล้วเขาก็จะมีจัดบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กวางเนี่ยค่ะได้เอาตรงเนี้ยค่ะออกไปใช้ในงานได้ด้วยเพิ่มสีสันขึ้นแล้วลูกค้าที่มาที่ร้านเขาก็เห็นแบบอุ้ยสวยอะไรอย่างเงี้ยก็นี่แหละกวางก็ได้เอาไปช่วยจากร้านอาหารของเพื่อนนะคะมันก็เลยแล้วเขาก็จ้างกวางเรื่อยๆก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยเวลาเพื่อนเขามีออกงานทีออกงานไปข้างนอกหรือว่าจะเป็นงานที่ในร้านเขามันก็เลยทำให้แบบว่าจากตอนแรกที่เราว่าเฮ้ยเราจะมาแกะเพื่อ
อ่าฮะ ค่ะแกะสลัก อือหือ
เราอยู่บ้านอ่ะมันก็จะได้แบบว่ามีอะไรทำเพิ่มใช่ไหมคะเพราะเรามีพื้นฐานมาแล้วแล้วทีนี้เห็นโครงการของสมาคมหญิงไทยเนี่ยแหละเขาจัดขึ้นเราก็เลยอยากจะไปได้เทคนิคดีๆเพิ่มทีนี้ก็เลยได้มาต่อยอดพอเราแกะไปก็เห็นผลงานเขาก็เลย
อือหือ
จ้างเราต่อถึงแม้ยังไม่ได้สวย perfect มากแต่ก็ก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะพัฒนาฝีมือขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่แบบรู้สึกเราดีใจใช่ไหมคะตอนนี้คือกวางส่งลูกชายเรียนภาษาไทยกับโรงเรียนช้างน้อยที่ในสวิตเซอร์แลนด์ที่ในซูริกใช่ไหมคะก็จะมีกลุ่มแม่ๆที่จะต้องไปนั่งรอลูกๆเนาะก็เลยทำให้กวางเนี่ยค่ะได้เอาตรงจุดเนี้ยไปสอนแม่ๆทำให้แบบว่าเราไม่ต้องมานั่งคุยกันเสียเวลาไปเปล่าๆหรือแบบว่ามานั่งรอเฉยๆอะไรเงี้ยก็เลยได้มีกิจกรรมมาทำด้วยกันตอนระหว่างรอลูกอืมหลายๆคนก็แบบตั้งใจเรียนมากบางทีเราเห็นเขาแบบว่าเอ้ยเขาแบบอยากทำมากมีส่งการบ้านให้เขาด้วยนะส่งการบ้านค่ะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ๊ยเราภูมิใจมากเลยอย่างน้อยก็แบบแล้วก็มีคนที่เขาเป็นลูกครึ่งอีกด้วยเหมือนกันเขาก็มาขอเรียนกับกวางอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกเขาไม่มีพื้นฐานเลยนะไม่เคยจับมีดเลยเขาจะทำได้ไหมก็ก็ช่วยกันสอนก็ทำกันไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยสนใจดีมันก็เลยรู้สึกว่าเออเห็นไหมเนี่ยในบางทีเราคิดว่า
อืมฮึ อื ม ด้วยกันอ่า อืม ใช่ อ่าฮะ
เราอย่าเพิ่งไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเราไม่ได้เก่งว่ะแล้วไม่ได้เราจะไปสอนใครได้จะไปแบ่งปันอะไรใครได้ไม่เป็นไรหรอกเราก็ไม่มีใครเก่งมาทางนั้นแหละแต่เราสามารถที่จะแบ่งปันแล้วก็ฝึกไปด้วยกันได้อืมใช่เนี่ยค่ะเมื่อก่อนก็ก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีความรู้สึกว่ากวางไม่มั่นใจหรอกที่จะไปสอนใครมีความรู้สึกว่าเราไม่เก่งพอแต่ทีนี้ความรู้สึกว่าเราเราก็ไม่ได้
อื ม ฝึกไปด้วยกันใช่เนาะอืม
อย่าไปตรงนั้นสิเพราะในบางครั้งหลายๆคนเขาก็ไม่ได้เป็นเลยเท่ากับเราอะอย่างน้อยเราไปบอกพื้นฐานเขาเขาได้มีประสบการณ์เขาไปฝึกฝนอะเดี๋ยวมันก็จะน้องได้ดีกว่าเราเก็บความรู้เก็บสิ่งที่เรามีอะไรเงี้ยไว้กับตัวแล้วไม่แบ่งใครมันก็
อืมอืมอืม อืม ใช่ อืม
ไม่ได้อะไรขึ้นอืม
เพราะว่าถ้าเรารอจนกว่าเราจะเก่งนี่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่
เออแล้วเมื่อไหร่ใช่ใช่ก็ฝึกไปพร้อมกันนั่นแหละฝึกไปด้วยกั่น
<laughs> ใช